จ้าจากคลิปที่แล้วนี่โดนแซวนะคะ วันนี้ก็เลยต้อง Risotto นะคะ จากไก่ที่หมักเอาไว้นะคะ ก็มาทำเป็น ผัดผักรวมมีถั่วมีผัดผักรวม Risotto นะคะ Italiano <laughs> สวิสสไตล์แล้วก็นี่ไงคะมาแล้วไก่ที่หมักเอาไว้นะย่างแล้วค่ะย่างใส่ Backofen ย่างแล้วนะคะมื้อวันนี้โดนแซว ตอน จะปู่สองตัวย่างทีละตัวค่ะมีไม่ย่างสองถาดเดี๋ยวกลัวอ้วน <laughs> ดูสิคะ น่าทานมันหอมมากค่ะ มันหอมมากนะเพื่อนๆดูสิคะ ทาน ไก่ย่างไทยสไตล์ by Vivi นะคะ by Vivi ช่องไทยสวีท Vivi ทานกับ อันนี้เอามาทานกับผัดผักรวมนะคะ แล้วก็ Risotto ดูสิ Risotto หน้าตาน่ารับประทานไหมคะนะดูสิ จะปู่ไม่ไหม้นะคะหอม ตะไคร้นะสูตรพิเศษของไทยเราจะใส่ตะไคร้ อะแล้วก็กระเทียม หอม ย่างทีละตัวนะคะไม่ได้สองตัวนะคะ โดนแซวอายจังเลย วิทำมาเยอะแล้วทำมาหลายครั้งแล้วเยอะเยอะมากแล้วค่ะทำมาเยอะทำมาหลายตัวด้วย นะคะแล้วก็จะได้ ว่ามี ฟ้องด้วยภาพ <laughs> มันจะได้ว่า โดนแซวอายไม่รู้ว่าจะย่างเป็นไหมหรือดำแหม เดี๋ยวจะย่างไปส่งนะคะเจ้าปู่ บ๊ายบายค่ะ นะคะวิตามินซีอันนี้ มะเขือเทศก็จากสวนนะคะ นะคะนะคะนะคะ โดนแซวนี่ไง เปลือกไข่ก็ไม่ทิ้ง เปลือกไข่ขี้กาแฟก็ใส่ ดู อย่างนะคะ นะคะ บ๊ายบาย วันนี้ฝนตก ไก่ย่างถูกเผาเราจะเอาไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาแล้วไก่ย่าง เจอกันนะคะ ก็เลยมารีบมาถ่ายภาพ เป็นเหมือนกับว่าใจสั่งเนาะ แซวโดนแซวว่าไก่สองตัวหายไปไหนตัวหนึ่งวีเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ ย่างที ละตัวนะคะ บ๊ายบายค่ะโดนแซวอายอาย